การเที่ยงท
เออทีมงานเที่ยงทำเดี๋ยวบ่เที่ยงบ่ทำเดี๋ยว โอ้ยเข้มบ่อยู่นะเข้มนะ
เชี่ยมาประธานออก
เข้มมาบ่ทันว่ะ
สองถุงเลย
สองนี่เนี่ย
สองถุงสองถุง อยากขอลอง
เอาเดี๋ยวแม่ไปเอาเอาเอาสองวัน
เฮียแบบอะไรอ่ะ
ทองสำราญสอนสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับ พามาเบิ่งการสีข้าวพี่น้องโอ้สีข้าวครับผมบ้านทองสำราญมื้อเนี่ย วัยรุ่นทองสำราญบ้านเฮานี่แหละ เอาจัดลุยลุยลุย
ตัวหยิบคนนี้ มันมั่นใจว่ามั่นใจว่านั่น
รูเด้อมันรูเด้อมันรูเด้อ
ไม่สามคนก็ไหว
อืม เอา เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วครับ นะเรียบร้อยแล้วก็สอบหนึ่งครับพี่น้อง นี่แหละแผนกพี่น้อง ในผู้คุ้มสอบพี่น้องเนี่ยผู้คุ้มสอบจีเนี่ยผู้คุ้มสอบจีเจือดมั้งอะผู้คุ้มสอบจี เอ้ยผู้คุ้มสอบด้วยพี่น้องเนี่ยเอ้ยคุยกับผู้คุ้มสอบครับผม โอ้ขายไหลเท่าวะ มามามา เดี๋ยวก็
การเที่ยงท
เออทีมงานเที่ยงทำเดี๋ยวบ่เที่ยงบ่ทำเดี๋ยว โอ้ยเข้มบ่อยู่นะเข้มนะ
เชี่ยมาประธานออก
เข้มมาบ่ทันว่ะ คุณละ เออ เออเอาสองนิ้วด้วยเออโอเคโอเค ยังก็คือ ย้ำนั่นว่าได้กี่เหล่าเดียวย้ำสีขาวเอิ้นได้กี่เหล่าเดียวกันเดียว เดียวละ เอาได้ละ เรียบร้อย สิบเก้าถุง ยี่สิบตั้มได้กินเนาะ <laughs> ยี่สิบตั้มได้กินเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ โอเคโอเค โอเคเคมาถ่ายรูปไปดูเคถ่ายวิดีโอไปดูมึงอ่ะเจ้าภาพอ่ะ ถ่ายวิดีโอไปถ่ายวิดีโอไปลงเขามามาถ่ายมึงไปถ่ายมึงอ่ะมึงมาถ่าย <laughs> เออเดี๋ยวนะมึงยินไทยนี่แหละไป เอาหลด
<laughs>
มาแดกไทยดิ
โอ้ยเฮ็ดบาปต่อแก่เถอะ
เฮ้ยสองถุงเลย สองนี่เนี่ย อยากขอลอง เดี๋ยวแม่ไปเอาสองก่อน สองก่อน
เฮ็ดบาปมาหลายอ่ะ
เอาหน่อยใส่ไปบ้างกันหน่อย
ฮะโอ้ย
มัดเอาไปรถนะทุนเอาขึ้นไปน้ำนะ มัดมัดเนี่ย
นี่นะครับเจ้าของ YouTube นะครับ มัดตอกไม่เป็นนะครับ
<laughs>
อ่าขวามเลย
เอาได้อยู่
มัดตอกกับโบเป็นครับ
เอาเรียมนี่ละโอ้ย เป้าจะมาเป้าอ่ะ เออเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาคุณเล่าแล้วครับ
อันนี้ข้าวปลาลันนะครับข้าวปลาลันข้าวปลาลัน
พลานเตี๋ยโอ้ ให้ไกลเตี๋ยโอ้ เอาไปมาจืดให้ง่วงไหม
ง้อกูก็ได้กินหรอ
เออ เสร็จภารกิจแล้วครับพี่น้อง วัยรุ่นทองสำราญบ้านเฮาเรียบร้อยแล้วครับผม เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับ